ครับผม ก็ตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ๊ะ มันทำอะไรได้ ลูกใสๆ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ทางร้านของเราไม่มีวัดดวงใสๆ อยู่แล้วนะครับ มาดูครับ นี่นะครับ ให้ดู งานมันก็ไม่มีอะไรนะครับ มาทีนี้เปิดเครื่องครับ นี่นะครับ แรงสุดๆ ครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ เห็นใสๆ อย่างนี้ให้ดูเลยครับ เอ๊ะ มันมีอะไรไหม นี่นะครับ ตัวนี้เรียกว่าสะกิดแทงหกนะครับ ลูกค้าท่านนี้ซื้อสองท่าน นี่นะครับ สองเครื่องเลยนะครับ ก็ลองให้ดูสองเครื่อง เผื่อท่านอื่นสนใจนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไฟติดไหมครับ ไฟติดนี่คือสั่นนี่นะครับ นี่ครับ อันนี้อีกลูกนึงครับ โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวให้มาดูตาดูลูกนี่นะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่านอื่นสนใจโทร 0989841961 เจริญทรัพย์มหาเฮงครับผม